สมพงษ์
เดี๋ยว
ดรสมพงษ์
พี่น้องล่าสุด เดี๋ยวล่าสุด
นั่งก้มก็ซอก็ซออยู่บ่รู้ว่าย่ออย่างเดียวเลย
พี่น้องหันตกใจ
นั่งก้มก็ซอก็ซอบ่รู้บ่ย่อเชื่อแม่พี่น้อง
อันนี้ดรสมพงษ์นะคะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้ละอยู่นี่
ฮะอยู่นี่วะแม่ นั่น
เลยเดี๋ยวบ่าวเอกเดี๋ยวลอยไปได้จังได
อยู่นี่อยู่นี่
สืบจนหูจัก
สายสืบสืบมาแล้ว
ปาดเบิ่งลอยไปได้จังไดบ้านห้องขาด นี่อยู่นี่
สืบจนหูจัก
เนี่ยสืบจนหูอ่ะพี่น้อง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้แหละ
บ้านไหนก็แม่แม่บ้านไหนก็บ้านของขาด
นี่
แอดมินขาดของ
บ้านของขาดเอ้ยขาดของโอ๊ย
เดี๋ยวไปถามแม่เจ้าคือกล้าผ่านไปเฮือนข่อย
เออ
ฮะนาราเจ้าคือกล้าลอยไปผู้เดียว
ว่านบอเลยบอเลย
บ่แม่นบ่ได้นอนเลยนั่งโคโลอยู่นี่
เออ
มาถามหามัน
บ่ใช่แล้วแอบได้นี่นี่มีแผนได้นี่
ล่าสุดเรา
นี่
เราจับได้แล้ว
เราสืบ
เราสืบจนได้เอา
เฮ้ยคักเนาะมีการหอไปไหน
ย่านเครียดย่านเครียด
ตอนนี้
ไม่น้อยแล้วเครียด
ตอนนี้อยู่ห้องขาดนี่มันบ่นี่แนบไปนี่เห็นอยู่นี่มันบ่โอ้ยจะยังโคโลเคเลยใช้เดี๋ยวเขาเบิ่งก่อน
ประชาชนแตกตื่นสนั่นวันไหนยุ่ง
ใส่มันอยู่ตรงใดสา มองก้อกล้วยอันบอก
หยอกว่าหัวด้วยค่ะพี่น้อง
เห็นแล้วนั่น
ไหนนี่ใส่ เอ้า
มันอยู่ใกล้ๆนี่
มองหลังคาสีฟ้าๆบ่
เอาดีๆอยู่ใส นั่นแม่นบ่รถคันขาวๆแม่นบ่ แม่นบ่
แสดงว่า
ขอยสิย่างขามทงไปเดี๋ยวนี้ละ
บักดอบักดอบักดอ
โอ้ย
บ่าวเอกแบบแรงมาก
สร้างกล้า อยู่นี่อีหลีเอก
แมนอีหลี
บ้านอุ้งอิงเป็นทางผ่านบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง
โอ้เขาทางนั้นแล้วเนาะ
ทางผ่าน
โอ้
ทางผ่านอีหลี
มีการโป้งกันป่ะเนี่ย
นี่ทางผ่านนี่แนมเห็นอยู่นี่จะขี่รถไปเดี๋ยวนี้แหละบ่ได้บ่ผ่าน
นะ บ้านนุกอิงไปทางพานแล้ววะนะ
ไปทางผ่านไปซะแล้ว
แล้วสืบจนได้เลย โทรศัพท์หาเครื่องมาเลย
ทำนี่ละ ค่อยต้องไปแล้วค่อยบ่ไปบ่ได้ บ่ผ่านเด้อเจ้านี่บ่ผ่านเด้อหูทางไปทางมา
ผ่านผ่าน
ฮะ หูทางไปทางมาแล้วเนาะบัดนี้หูไปเบิดแล้วเนาะบัดนี้
ตอนนี้ FC 1,400 คนเด้อฟังอยู่
อยู่นี่เอก แม่นบ่แนมไปนี่เห็นแม่นบ่
เอกบ่าวเอก
หน้าสวนน่ะ
หน้าอยู่นี่แล้วมันสานันบ่
ตอนนี้ FC 1,482 คนกำลังเบิ่งอยู่
หน้าอยู่ทางนี้เหรอ
กำลังฟังอยู่ บ่าวเอกผ่านบ้านอุ้งอิงไปเซย
เขาว่ากันน้ำหาหมดมือเนาะ
เขาพากันนำหาบ่าวเอกเบิดมือว่าซั่นแม่หน่อยใส่โทรศัพท์สี่หาเครื่องพุ่นเด้ ตามสืบจนได้
ทางผ่านบ้านน้องอุ๋งอิงบ้านนี้ทางผ่านแล้วบ้านนี้
งานเขาเบาอีก
โด โด ไปหากวน
กินแต่น้ำ เหลือแต่ตอนกินน้ำคาร่ำตอนพ่อแม่พี่น้อง
ตามหาบ่าวเอกเมื่อแม่จังใดจังไปสอด
เดี๋ยวทางนี้สิเมื่อก่อน
ตามหาบ่าวเอก
ฝากขายบัตรขายตั๋วเนาะค่ะพี่น้องวันที่28ถึงวันที่2เนาะค่ะบัตรราคา320 บาท
จ้ะ เข้ากลุ่มปิดนะคะ ผู้ใดบ่มีเวลาได้ไปนาหันก็อย่าลืมด้วยค่ะ วันที่ 28 เปิดตัวนางเอกใหม่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ค่ะไปเบิ่งว่าน้องออมแอมสิ
น้องออมแอมเพชรบ้านแพง
มาทางไหน แม่นจ้ะ
นะคะ เปิดตัวน้อง อยู่ตลาดสมาพรนะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็ไปได้นะคะ
แม่แก
เงื่อน้ไขเดิมบัญชีเดิมค่ะโอนเงินแล้วก็ส่งบูธเข้ามาสาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจ
ม ตื่นแล้วบ่แม่แก้ม อย่าบอกเลยว่าตื่นจากเสียงกรีดมา
5 วันนะคะ 320
ตื่นบ่ได้ค่ะ
พี่น้องกันเด้อจ้า
ตายยัง
1,677 ท่านนะคะฝากกันเด้อจ้าเดี๋ยว ตอนนี้ขอลงไล่ก่อนเพราะว่าสิไป หนางานสิไปไล่ด้านหนางานแล้วสิไปนำหาบ่าวเอก
เดี๋ยววันนี้ต้องมีเคลียร์บ่าวเอกรัตนบุรี
เมื่อนี้ต้องมีเคลียร์กับบ่าวเอก
เคลียร์แท้ได้เคลียร์แท้
จัดไปเลยแม่หน่อยเดี๋ยวแม่หน่อยแล้วสิไปเพราะว่าเดี๋ยวไล่นี่สิไปตั้งบูธกิจกรรมก่อนมื้อนี้มีแจกโสมที่เก่าด้วยค่ะเครื่องดื่มโสมโอทีนะคะ
ไม่หน่อยเตรียมตัว
โอมโอทีชีวิต
อันไปกับแม่แก้มไหมหนูไปกับแม่แก้มนะเราไปกับแม่แก้มไหม
โอนเลย นะคะ วันนี้มาไลฟ์สดด้วยนะ
แม่แก้มตื่นแล้ว
ร่วมไทยสร้างชาติ
แม่แก้มตื่นแล้ว
อะไรก็จะ
วันนี้มาไลฟ์สดด้วยนะตอนแจกนะ
แต่ของอันนะ
ได้ค่ะ
นั่นละ
จะเขียนคิ้วสวยๆวันเนี้ย
บื้อ
เอา
เลิศแท้
ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณสติก
แม่สิไปแล้วบ่แม่
สิไปแล้วเดี๋ยว
เกอร์ขอบคุณ
บ่ไปบ่ได้ต้องไปเคลียร์แม่นบ่
300 บาทคุณพี
สวัสดีค่ะ
่มารินนะคะบอกให้
ภารกิจตามหา
เกียร์รถอยู่ใส่
ไปแล้วบัดนี้แม่หน่อยสิไปแล้วครับพี่น้องคะเดี๋ยวฝากแม่หน่อยไปเคลียร์กับบ่าวเอก
ไปน้ำบ่ ไปน้ำบ่
เดี๋ยวทางนี้สิไปอัน
แอดปุ๊บปับไล่ตอนนี้ไล่ต่อแน่ว่าซั่นเด้แอดปุ๊บปับไล่ต่อแน่เดี๋ยวปุ๊บปับสิไล่ต่อค่ะ
<coughs> ตั้งบูธกันบัดนี้ 5 โมง5 โมงแล้ว
กระสันเดี๋ยวไล่
สิไปเบิ่งช่องใหญ่
กระสันเดี๋ยวไล่ทางช่อง YouTube เนาะจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวสิไล่ทางช่องใหญ่ให้เด้อค่ะไป
คุยน้ำเอกไปก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา
ตามหา บ่าว
เธออยู่ของง่วง
มวนกลุ่มไล่นี่
แม่อย่าเฝ้าไอ้ลูก แม่อย่าเฝ้าไอ้ลูกกดได้ก่อนแม่อย่าเฝ้าแม่
ปาดแม่รถคันใหญ่เลยบ่
แม่อย่าเฝ้าแม่
เดี๋ยวปุ๊บปั๊บสินั่งไปจังไหน
แม่อย่าเฝ้า แม่อย่าเฝ้า
ปุ๊บปั๊บสินั่งไปจังไหน
ไปยังเสีย
แม่อย่าเฝ้าไปลูกพิมพ์ก่อน
เออ
เพื่อนจ๋าเพื่อนบ่ได้ ผ่านเพื่อห้าวขาผมนะบอกอีกบ่ผ่าน
โอ้ยตั้งแต่รถก็กินขาดเลยพี่น้อง อย่าเด้อ
ขี้บูหน้าบ่
บูหน้าไปเลยบ่
ขี้บูหน้าบ่หรือจังไหน ขี้บูหน้าหรือจังไหน
มา
<laughs> โอ้ย ไปแล้วบัดนี้
พี่น้อง
โอ้โห
พี่น้องเมืองต่อไลฟ์สดช่อง YouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นะคะโอเค ปุ๊บปั๊บสีไล่ต่อแต่ว่าเอฟวีสีลงแล้วนะคะช่องโมมี่คำคุณลำเพลิน Official จะลงแล้วนะคะขอบคุณสำหรับสติกเกอร์นะคะ
ไปแล้วเด้อบ๊ายบาย
ไปแล้วครับพี่น้องครับ
พอกัน
<laughs>
มาเปล่าแล้วแอดมินไงลูก
แอดมินสีไงเลยแอดมินสีไงทองละลาสูดลาสูดนะคะ
พูด ป๊าดไปแล้วบัดนี้แม่หน่อย <laughs> เอาปลามาฝากกันเด้อ
เออมาดาวนี่น้อง
บุ้ยพูนปลาคือสิ่งค่ะ
ปาดจริงค่ะ
บุ้ยพูน โอ้
หัว
บุ้ยแอดมินเกาะดีๆนะแอดมิน
เอา ไปเบิ่งต่อที่ช่องYouTube สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะแม่น้อยจีไปจัดอันฝั่งทาง
ไปลำพูนพี่น้อง ภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่นะคะ
เบาเองนะคะ เดี๋ยวเบิ่งภารกิจเดี๋ยวฝากลงไหลเด้อ
ต้องรอติดตามชม ตอนต่อไป บ่าวเอรัตนบุรี เฮ็ดแท้ๆวันนี้
ใน
แม่น้อยบุกหอดซาแล้วนะคะพี่น้องค่ะเอาละครับพี่น้องคะคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโมมี่คำคุณและพล Official นะคะแล้วก็ วันที่ 28 ถึงวันที่ 2 ใครที่ยังไม่ได้ซื้อไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะก็ทักไปที่แฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะหรือว่า
ไปกับแม่แก้วใช่ไหม
เฟซ หนุ่มโจก็ได้นะคะหรือว่าใครที่
โอเคค่ะ
ซื้อบัตรแล้วแอดมินยังไม่ดึงเข้ากลุ่มให้ทักแชท แอดมินไปอีกรอบนะคะให้ทักไปอีกหนึ่งรอบนะคะใครที่ซื้อบัตรแล้วแอดมินยังไม่ดึงเข้ากลุ่มนะคะให้ทักไปอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วจ้า